พี่อันนี้ของป๊าป๊าเล่นไม่ได้ อันนี้ของพี่ ของน้องก็เล่นไม่ได้ อันนี้ของเล่นไม่ได้ เล่นอะไรทุกอย่างเลยไปเล่นนั่นหรือเปล่า อันนี้พ่อของน้องก็ไปเล่นอะไรดูอ่างเลยนะใช่ไหมโอเคขอโทษยัง ก่อนเนี่ยก่อนนี้ไม่ต้องกิน ก่อนนี้ก็ไม่ต้องกิน ก่อนนี้ก็ของน้องก็ไม่ต้องกิน ก็ของน้องก็ไม่ต้องกินก็ไม่ต้องกินเลย
ขอโทษค่ะ
โอเคค่ะ
จุ๊บก่อน น้องเล่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
เอาทำไมไม่มีมือถืออ่ะ
น้องไม่มีมีแต่เท้าค่ะ
ทำไมไม่มี
เพราะน้องเป็นไดโนเสาร์ค่ะ น้องไว้บนตรงนี้ได้ค่ะ ไว้ที่เขาได้ค่ะ
บ้า